ออนไลน์ให้กับนายออมนะครับจำนวน 2,000 บาท <coughs> ค่าคอร์สออนไลน์นะครับ เราต้องรู้ก่อนนะครับปกติค่าคอร์สออนไลน์มันจะเป็นเงินได้40วงเล็บ2นะครับ ซึ่งมันก็จะ คำนวณจากตัวของ เรื่องของอัตราก้าวหน้านะครับ แต่คราวนี้โดยปกติมันก็จะหัก ไว้เฉลี่ยที่ 3% เพราะแน่นอนว่าเราไม่รู้หรอกครับว่า คนที่เราจ่ายไปเขามีเงินได้กี่ช่องทางรายได้เท่าไหร่นะครับเราก็หักไว้ก่อน 3% นะครับ ดังนั้นภาษีให้จ่ายมันจะอยู่ที่60 บาทและนำส่งภาษีหักจ่ายด้วยภงด3นะครับ ภายในวันที่7ของเดือนถัดไปนะครับ งั้นตัวนี้ก็จะมีตัวของ50ทวิบวกเข้ามาด้วยนะครับ50ทวิบวกเข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ ให้ไปติดตามนะครับในตัวของคลิปวิดีโอเรื่องของการจัดชุดด้วยนะครับจัดชุดเอกสาร ภาษีหัก ณ ที่จ่าย นะครับจัดชุดเอกสารตัวของค่าใช้จ่าย เข้ามาประกอบด้วยนะครับ คราวนี้เราก็มาสู่เรื่องของการ เขียนนะครับการเขียนใบ รับรองการหัก ณ ที่จ่ายหรือตัวของ50ทวินะครับ คราวนี้เรื่องของการเขียนนะครับ กรณีถ้าเกิดเราใช้โปรแกรมออนไลน์นะครับ โปรแกรมออนไลน์ไอ้พวกนี้นะครับเวลาเราบันทึกค่าใช้จ่ายแล้วมันสามารถออกตัวของ50ทวิให้อัตโนมัติ นะครับ ดังนั้น การใช้โปรแกรมออนไลน์มันก็มีข้อดีของมันก็คือว่าข้อมูลมันสามารถเชื่อมนะครับไปออกใบสำคัญจ่ายก็ได้ ไปบันทึกบัญชีก็ได้ออก50ทวิก็ได้หรือออกเอกสารที่เกี่ยวข้องอื่นๆก็ได้นะครับ บางโปรแกรมนะครับเราสามารถออกตัวของสลิปเงินเดือนได้ด้วยนะครับ งั้นมันก็จะเป็นประโยชน์สำหรับการ บันทึกแบบออนไลน์นะครับหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกก็ใช้ Excel ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความสะดวกของ แต่ละคนนะครับดังนั้นตัวของการออกตัวของ50ทวินะครับหรือใบรับรองการหัก ณ ที่จ่ายนะครับมันก็จะมีนะครับ หลายส่วนประกอบกันนะครับในที่นี้ผมก็จะบอกนะครับในส่วนหลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของ ผู้มีหน้าที่ที่หักนะครับหรือผู้หัก นะครับในอันที่1ส่วนที่1นะครับ2ผู้ถูกหักนะครับ ดังนั้นข้อมูลที่เราต้องใช้คือชื่อนะครับ ที่อยู่นะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีนะครับอันนี้คือ3สิ่งที่เราต้องใช้นะครับ เอามากรอกในนี้นะครับ ส่วนถัดมาก็คือนะครับตัวของแบบที่เราจะยื่นนะครับก็คือจะมีเรื่องของภงด1ภงด1กภงด2ภงด3ภงด5 3 5 0ตัวของภงด4นะครับเราก็จะมาติ๊กในส่วน ตรงนี้นะครับ ภงดต่างๆแล้วก็ส่วนที่4ก็คือตัวของประเภทเงินได้นะครับ ส่วนที่4ก็คือจะเป็นประเภทเงินได้นะครับเป็นประเภทไหนนะครับเราก็มาใส่มากรอกใส่ นะครับก็จะมีช่องก่อนนะครับเราจ่ายไปเท่าไหร่แล้วเราก็หักเท่าไหร่นะครับ ช่องที่5ก็จะเป็นนะครับว่า มันก็จะมีบอกว่า เราหัก หรือออกแทนให้นะครับ ก็จะมีบอก2ส่วนนี้นะครับหักหรือออกแทนให้ ตอนนี้ถ้าเกิดหักเราก็ติ๊ก ในช่องนะครับตัวของ หักได้เลยนะครับตัวของหักได้เลย นะครับ ตัวของ50ทวินะครับ เดี๋ยวผม มา ดูนะครับตัวก็คือจะมีเรื่องของหักในจ่ายนะครับกรณีถ้าเกิดหัก หรือออกให้ตลอดนะครับหรือออกให้ครั้งเดียวหรืออื่นๆนะครับก็จะมีการบอกนะครับ แล้วมันก็จะมีส่วนที่ให้จะทางกิจการลงลายมือชื่อลายเซ็นนะครับแล้วก็ประทับตานะครับ กรณีถ้าเกิดนะครับมันจะให้มีกรณีถ้าเกิดมีประกันสังคมนะครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำก็จะมีเรื่องของกองทุนต่างๆกองทุนประกันสังคม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่จะมากรอกนะครับ ซึ่งพนักงาน นะครับประจำก็จะได้นะครับ1ฉบับนะครับต่อปีนะครับก็จะเป็นสรุป ยอดรวมทั้งหมดนะครับ นี่ก็คือเรื่องของ การติ๊กนะครับ แล้วมันก็จะมีนะครับติ๊กว่าหักหน้าที่จ่ายหรือออกให้ตลอดหรือออกให้แค่ครั้งเดียวหรือตัวของอื่นๆครับ เพราะว่าเราก็จะไปเจอเคสนะครับกรณีถ้าเกิด ผู้ให้บริการนะครับซึ่งปกติเราจะไปเจอเรื่องของพวกค่าเช่านะครับ เขาไม่ยอมให้หัก นะครับ ตัวของค่าเช่าเขาไม่ยอมให้หักนะครับ เราก็จะต้องมีการออกให้ตลอดนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็จะต้องมีการออกให้ตลอด นะครับก็ซึ่งจะมีวิธีการ คำนวณอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการคำนวณให้อีกในตัวของคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ